สวัสดีทุกท่านครับที่มาเยี่ยมชมนะครับในส่วนของช่อง เจ เอ็น Variety นะวันนี้ก็ไปอัปเดตครับโปรแกรม Line มานะก็เห็นว่าเขามีเรื่องของการทำการ์ตูนนะครับอวตารลงมาด้วยนะครับก็เลย เข้ามาลองเล่นกันสักนิดหนึ่งนะเดี๋ยวเราขอเลือก เอาตัวที่ใกล้เคียงก่อนนะครับบางทีเผลอเป็นรูปแปะผู้หญิงนะครับก็จะเป็นตัวที่มาให้นะครับอ่าแล้วก็เข้ามาในโหมดนี้ครับก็ได้หน้าตาแบบนี้มานะครับเดี๋ยวเราลองมาแต่งนะครับก็มีแต่งหลายอันนะครับก็มาดูเรื่องของ การ เลือกนะอันนี้ผมนะทรงผมนะอันนี้ก็เป็นแนวอะไรครับ วูล์ฟเวอรีนเลยทีเดียวนะครับอันนี้ก็เลือกเส้นผมได้ก็เอาแบบไหนนะครับ ก็มี ให้เลือกนะครับหลายรูปแบบก็เอาเลือกที่มัน ออกกับเรานะครับ นี่เดี๋ยวเจขออนุญาตเลือกอย่างนี้พอไหวไหมเนี่ย <laughs> นะครับมันน่าจะพอได้เนาะนะก็ลองเลือกไปก็มีหลายทรงผมให้เลือกครับ ก็ลองดูที่น่าจะเป็นตัวแทนเราได้นะเป็นอวตารลงมาเลยประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวขออนุญาตให้ เจ เอ็น ลอง เลือกดู นะครับ
เราเข้าถึงการเงินของเขา
หลังจากนั้นก็มาดูเรื่องของ รูปหน้านะเออมีคางไหมฮะคางเป็นแบบไหนคางแหลมไหมอะไรเงี้ยนะครับ หรือว่าคางรูปหน้ารูปสี่เหลี่ยมก็เลือกให้มัน ตรงกับเรานะครับ อันนี้ก็เป็นตาเนาะนะก็เลือกลองดูครับ ตาจะเอาบ้องแบวขนาดไหนก็เลือกได้เลย
ฉันรู้ว่าคุณไม่ชอบที่ไม่รู้อะไร
นี่ครับลองเลือกดู
คุณมา ฉันอยากให้คุณร่วมด้วย
ก็เลือกเสร็จก็พินิจพิเคราะห์นิดนึงครับ ได้ดังใจหรือเปล่านะ ต่อไปก็เป็นคิ้วครับ
หมายความว่าไง
อันนี้เรายังอยู่ใน โหมดของการอวตารนะครับ ปกติจะเห็นแต่ใน Facebook ให้เล่นได้นะอันนี้ใน Line เราก็มีละนะครับ จมูกครับจมูกเป็นไงบ้างเนี่ย <laughs> เป็นจมูกเป็นการ์ตูนเลยฮะเนี่ยนะครับอันนี้ก็ ดูน่ารักไปอีกแบบนะแต่ปากก็เดี๋ยวลองเลือกใหม่ดีกว่านะ <laughs> อันจมูกแบบนี้ไม่ดีนะครับบอกว่าถ้าเห็นรูจมูกทรัพย์สินมันจะรั่วไหลได้นะครับ มีแถมเรื่องของโง่เฮงมาด้วยนะอันนี้ก็เป็นจมูก ก็เอาฮาๆนะครับผมอาจจะชอบตัวนี้นะครับ ต่อไปก็เป็นปากเนาะ เราก็อมยิ้มสักหน่อยนะผมว่าจะมีเสน่ห์นะดีกว่าทำหน้าบึ้งตึงนะ ก็ <laughs> ก็มี ปากหลายๆแบบอันนี้ดูเจ้าเล่ห์ไปนิดนึงนะผมว่า เอออันนี้ก็ดูคุณคิดเลยทีเดียวนะปากแบบนี้ ผมว่าเอาปากที่เป็นอมยิ้มอมยิ้มนะดูดีกว่าเนาะอันนี้ยิ้มเห็นฟันนะอันนี้อมยิ้ม นี่แยกเห็นฟันเห็นเขี้ยวเลยครับ อันนี้เป็นโหมดทาปากนะครับ เจ เอ็น ไม่ใช่แนวนี้นะครับแต่ว่าลองเล่นได้นะ ปากสีแดงเลยนะทาลิปปากก็เป็นแนวนี้ดีกว่าเอาออกกัน นี่ฮะ <laughs> ปากถึงกับสีแดงเลยทีเดียวนะเป็นฝีปากนะครับ มันธรรมดาดีกว่าเนาะ นะครับ ต่อไปก็ลองมาเลือกอ่าตอนนี้เป็นอะไรเหมือน แก้มไหมนะ ลองเลือกดูครับเอาแบบไหนตอนที่ ชอบเลย อันนี้ เจ เอ็น ขอผ่านไปดีกว่านะครับ เราเป็นแบบธรรมดาดีกว่า นี่ อันนี้ก็แก้มออกสีชมพูชมพูนะครับ นี่ก็จะเป็น เรื่องของหนวดเครานะหนวดเคราเป็นไงไหมมีไหมอันนี้ใส่คางจุ๋มจิ๋มหน่อยก็น่าจะ ดูดีนะผมว่าใส่คางให้มันดู เล็กๆเอาฮาหน่อยนะครับก็น่าจะสนุกดี นะครับ นี่ฮะ มีหนวดด้วยอันนี้จะมีหนวดด้วย นะครับมีหนวดด้วย ใส่แว่นสักนิดนึงครับ หน้าตาดูดีไหมเนาะใส่แว่น แว่นก็มีให้เลือกหลายรูปแบบครับก็เลือกให้ ให้เหมาะสมแล้วกันครับว่าจะเอา เป็นแนวไหนใส่เสื้อผ้าครับ นะครับเอาใส่ ใส่เสื้อก็เปลี่ยนเสื้อเป็นแนวนี้นะครับ สีน้ำเงินนะ อันนี้ใกล้ตัวจริงมากไหมครับเนี่ย คิดอะไรฮะของใครของมันนะครับเรื่องผมนี้หรือจะเอาเป็นหนุ่มเสื้อลายก็ได้นะครับ นี่ครับมีให้เลือกครับมีเปลี่ยนชุดเปลี่ยนอะไรได้นะครับ ลองดูครับก็สนุกสนานครับ ลองปรับแต่งดูอันนี้ใส่ออกแนวแจ็คเก็ตเลย นี่ ก็มีหลายรูปแบบให้เล่นนะครับเสื้อนะก็ เป็นกางเกงนะครับกางเกงก็มีทั้งขายาวขาสั้นครับ ก็ลองเลือกลองเล่นดูนะชอบใจแบบไหนแต่ละคนแต่ละท่านนะครับ อันนี้เขาเรียกนะนะฟรีสไตล์ให้มันเข้ากับตัวเรานะ อันจริงๆอาจจะ ไม่ได้เป๊ะนะแต่ผมว่ามันก็โอเคสำหรับเรานะบางทีมันก็ หัวหยอกล้อกับเพื่อนได้ครับสนุกสนานกันไปนะ รองเท้าถุงเท้าเนาะอันนี้ไม่ไม่เปลี่ยนดีกว่านะครับขอใช้เดิมๆอันนี้เป็นรองเท้านะครับ รู้สึกเจนจะใช้ตัวเดิมนะ นี่ฮะก็มีเครื่องประดับ นี่แนวเลยฮะใส่บนหัวได้ด้วย ตอนอ่ายังไงเดี๋ยวนี้ ลองเลือกดูนะครับ มีหลายรูปแบบนะครับลองติ๊กไปดูเล่นดูได้ครับ พอใส่หมวกแบบนี้กลายเป็นคนอีกคนคนละคนไปเลยนะครับกับเมื่อกี้ เป็นสาวไปแล้วเรียบร้อยครับ ไม่ใช่ละไม่ใช่ละนะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนกันครับเดี๋ยว เพื่อนๆรู้นะว่าเป็นแนวไหนอยู่นะครับ อ่ะใส่แว่นใส่แว่นใส่แว่นผมว่าใส่เป็นแว่นตาเนี่ยดีแล้วอันนี้เป็นแว่นกันแดดเนาะ อาจจะดูเท่ๆเอาแล้วนะน่าจะได้แล้วล่ะสไตล์นี้ของเรา ก็ดูแปลกๆสนุกสนุกไปอีกทีเนี่ย อันนี้ผมก็เลยมาปรับเข้าโครงหน้าอีกนิดนึงให้ดู ดูมี <laughs> สีผิวอันนี้ก็อาจจะดำไปนะตัวจริงขาวกว่านี้นะครับ ดำเมื่อกี้ไม่ไหวเหมือนกันนะขอเปลี่ยนหน้า เดี๋ยวเพื่อนๆจำไม่ได้นะ นี่ครับแต่ ก็ผมก็มาปรับตาหน่อยปรับสีตาปรับอะไรนิดนึงครับเล่นได้นะ ตาสีฟ้าตาสีอะไรได้หมดเลย
นี่นะยีราฟเป็นสายแอฟริกา อ่านออกด้วยเหรอ
นี่ครับ ตาสีฟ้าเลยครับหนุ่มตาสีฟ้า
ชวนคุณหนูมารู้จักหน่อย
ก็ไม่เป็นไรครับสนุกสนุก
มีหุ่นยนต์
ลองปรับเอาเท่าที่
ใช้พร้อมให้บริการ
เราชอบแล้วกัน
ใช้ชีวิตบนนั้น
น่าจะได้ตามนี้แหละครับก็
หรือแก่
ขอบคุณมากที่รับชมมาจน
จริงอะ
จบแล้วนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะนะสำหรับการรับชมแล้วก็รับฟังนะครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับวันนี้ก็ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีทุกท่านนะครับ